ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานด้วยนะคะว่าช่วงประมาณเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้ บริเวณหน้าโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์มีนักศึกษาจากกลุ่มธรรมศาสตร์เสรีเพื่อประชาธิปไตย มายืนแจกตั๋วภาพยนตร์ Hunger Games ให้แก่ผู้ที่ได้รางวัล และประชาชนทั่วไปที่สนใจจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้ท่ามกลางการเฝ้าจับตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบราว 60 นายค่ะโดยมีวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะหลังจากรับตั๋วหนังแล้วก็เดินชู 3 นิ้วด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม
นี่ครับ
และกำลังจะเข้าไปในโรงภาพยนตร์ค่ะแต่ว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะก็มีสื่อเข้าไปเยอะเลยรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าควบคุมตัวทันทีทราบชื่อคือนายณัชชากองอุดมนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ
แค่เราชูมือ3 นิ้วก็เป็นแค่ลักษณะหนึ่งที่เรา เรียกร้องว่าเรายังมีสิทธิเสรีภาพในการใช้ชีวิตแล้วก็การดำเนินชีวิตต่อไปอะค่ะ
ก็ตำรวจก็ได้เชิญตัวนายณัชชาไปที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันนะครับก่อนที่จะควบคุมตัวไปปรับทัศนคติที่กองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ซึ่งตลอดทั้งวันก็มีนักศึกษาถูกควบคุมตัวจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว 3 คน คือนายณัชชานะครับนายรัฐพลสุภโสพลแล้วก็นายแชมป์หนุ่มแว่นดำที่เคยออกมากินแซนด์วิชและการอ่านหนังสือ 1984 ซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองล่าสุดนี้นะครับนายรัฐพลและนายแชมป์ได้รับการปล่อยตัวแล้วโดยตำรวจให้ลงบันทึกประจำวันไว้ว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองครับ
ส่วน